ตามกำลังศรัทธา ตอนนี้คณะลิเกก็บรรเลงแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดี
อาตมาก็อาจจะสู้ไม่ได้
เพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้จะ พามาเดินดูงาน
เสียงลิเกมันดัง
ประจำปีวัดใหม่
เสียงลิเกมันดังเกินกว่าที่คาดหมาย
บางปรากฏนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนั่นเองนะ ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มแล้ว
ญาติโยมเนาะ
ประมาณ 2 ทุ่มได้ครับแต่ว่าคนยังเยอะ
ฉะนั้นก็ให้ญาติโยมได้ทำบุญกันตามสะดวกตามสบาย
มากๆอยู่เลยครับ คนเยอะจริงๆครับงานม
ตามอัธยาศัยี เราเกิดเป็นมนุษย์100,000 ปีมีโอกาส
ประมาณ 3-4 วันเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
มีปัจจัยเฉลียวฉลาดกว่าสัตว์ทั้งทองก็ขอวิงวอนให้ท่านทั้งหลาย
วันนี้เป็นลิเกนะฮะลิเกอีกหนึ่งวันเมื่อวานเป็นสอนรามวันนี้ก็มีลิเกอีกคณะหนึ่งนะ
จงไตรตรองนึกคุณนาย วิญญาณมาประคองในดวงใจ
จำชื่อไม่ได้นะแต่ว่า
เป็นแนวทางชี้นำสว่างไสวจะไปไหนก็ขอให้เพลิดเพลิน
คนก็ ไปรอดูกัน หนาตาอยู่นะ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูกันนะครับ
เจริญใจ เกิดชาติใดแห่งหนใดก็ไม่อับจนก็เชิญไปปิดทองกันเลยเนาะ
โอเคเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูภายในงานเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะ ของกินเยอะหรือเปล่านะครับ
จาก ทิพยะภูผามาลิมาลัยดอกไม้ธูปเทียนทองพวงเงินและพวงทอง
คนก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับโอเคครับไปกันครับ
ไปปิดทองในวิหารกันก่อน ญาติโยม ครับ ญาติโยมเนาะ
ลิเกกำลังขึ้นแล้วนะครับ
ญาติโยม บางการ ขับรถออก เข้าไปในหอประชุมแล้วกรุณามาตีตั๋ว มอเตอร์ไซค์ของท่านด้วยจ้ะ ที่ได้ทำบุญ มาแล้วก็ถือบัตรการกุศลกันก่อน ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
หมึกย่าง
ตอนนี้พระป่าลอยฟ้าก็ยังรอ ญาติโยมอยู่ รองนายกสุภาวีปานศรีก็ยังบริการญาติโยมอยู่ตอนนี้ขณะนี้ ญาติโยมนะ
เกาลัด เกาลัด
ก็เชิญได้
มาแรงทอด
เวลา 20 นาฬิกา ก็เชิญมาญาติโยมท่านใดยังไม่ได้ซื้อบัตรการกุศล ก็เรียนเชิญมาได้เลย ดอกไม้ธูปเทียนทองที่ญาติโยมมาปิดทอง
ฟิลงานก็จะเป็นงานวัดนะฮะ
ก็
มีของใช้ของกินเยอะแยะเลยครับ
รีบมาดอกไม้ธูปเทียนทองยังว่างอยู่นะพระป่าลอยฟ้านะทิศผ้าติดพระป่าลอยฟ้า100 บาทนะเจ้าหน้าที่รองนายกสุภาวีปันที่ให้ คุดนะผ้ายันหนึ่งผืนนะ
นี่เป็นกางเกงครับผม
ได้เลยนะ
100 บาท สวยนะสวยนะ
เชิญได้เลย เพราะว่าคุดนั้นทำพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยดีงามนะเข้าพิธีกรรมมาหลายครั้งหลายตอน
ของเล่นเด็กน้อยก็มีนะของเล่นเด็กน้อย 20 บาท 30 บาทมีครบ
ที่มาใหม่อยากจะร่วมถวายสังฆทานกับคณะสงฆ์วัดใหม่ก็ตามกำลังศรัทธาปัจจัยใส่ตู
ญาติโยมเนาะ ก็เชิญชวนกันมาปิดพระป่าลอยฟ้ากันก่อนโยมเนาะ คนโบราณจะสอนกันว่าอยากได้แบง้ก์ก็เอาแบงก์ต่อแบงก์
ไว้ค่ะเป็นของเรา
อยากได้ไก่ก็เอาไก่ต่อไก่
เป็นของเราแล้วก็ จะมาร่วมถวายพร้อมกัน
อยากได้ช้างก็เอาช้างต่อช้าง อยากได้ไก่ป่าเอาไก่บ้านไปล่อจับเอา
ได้กล่าวคำถวาย
ได้อยากได้ช้างป่าเอาช้างบ้านไปจับเอาแน่
ชุดนี้ได้ปะพรมน้ำพุทธมนต์เสร็จแล้วเอาน้ำไปเท
อันนี้เหมือนกันน่ะ อยากได้แบงค์มีเงินทรัพย์สินเงินตราอยากมีโชคมีชัย
ตรงยักษ์สีเขียวด้านโน้นฝากไว้กับแม่ธรณีเป็นสักขีพยาน
ก็อยากให้ญาติโยมมาติดพระป่าลอยฟ้า
เนาะ
นะตามกำลังศรัทธา
เป็นสักขีพยานได้ทำบุญถวายสังฆทาน
ถ้าติด 100 บาทก็จะได้ ของวัตถุมงคลเป็นที่ระลึก
ให้โชคดีมีความสุขโชคดีมีชัยทั้งไปทั้งกลับโชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับ
มี คุณจน
งานมี
ทั้งไป
คติ
22 23
ราช
ได้ร่วมถวายสังฆทานกับทาง
แล้วก็ 24นะมี3 วัน
เพราะว่าหายากเพราะว่า
คณะสงฆ์วัดใหม่บาง
งานมี
ทำไปทำมา
ปรากฏ
3วัน
แล้วก็
น้อย
วันพรุ่ง
ให้
จำกัด
นี้วันที่ 24เป็น
มีความสุขความ
หมอลำ
ญาติโยม
เจริญ
ซิ่งนะ
ท่านใดที่จะ
บัวพันธุ์ตังโส
ที่มีสังฆทานขยับเข้าไปด้านในใกล้ๆเลยจ้ะ
บัวพันธุ์มานะพรุ่งนี้
ต้องรีบนะโยมเนาะใบละ20
เข้าไปด้านในใกล้ๆที่มาใหม่อยากจะร่วมถวายสังฆทาน
บาท ใบละ 20 บาท ปีใบก็ได้ญาติโยมเนาะ
แต่อยากจะร่วมถวายสังฆทานพร้อมกันก็เชิญ
เพราะว่าญาติโยมที่ ต้องการซื้อบัตรการกุศลมาตรงนี้คณะครูผอ.
ที่ เสร็จแล้วก็เข้าไปชม
โรงเรียน มัธยมวัดใหม่และคณะครู
ในส่วนของ
อำนวยความสะดวกให้แก่ญาติโยมเขียนชื่อแล้วก็ฉีกหางบัตรเอาหางบัตรไปเอาหัวบัตรคืนมา
ลิเก พรุ่งนี้ก็เป็นของ
พรุ่งนี้เราจะลุ้นกันว่าผู้ใดจะโชคดีได้ทองคำ
งานมี 3วันนะครับ 22 23 แล้วก็ 24
1 บาทราคา 35,000แล้วก็โทรศัพท์มือถือ iPhone 15 และ
พรุ่งนี้เป็นหมอลำซิ่งนะบัวพันธุ์ตังโสบัวพันธุ์ตังโสจะมานะครับพรุ่งนี้
ราคา 33,000 บาท นอกนั้นก็มีทองคำ 2 สลึงมีทองคำ1สลึงและมีทองคำ 1.93 แท่งด้วยกัน อยากได้ทองคำก็มาอยากได้โฟนก็มาซื้อบัตรการกุศลกันก่อน หรือว่าญาติโยมต้องการตู้เย็นทีวีหม้อหุงข้าวนั่นไปซื้อบัตรการกุศลก่อนใบละ20 บาท ถ้าไม่ซื้อในวันนี้พวกนี้หมดแล้วทำยังไงล่ะที่นี่ ว้าวุ่นเลยนะว้าวุ่นเลยถ้าออกรางวัลมาเสียดายเลยนะก็เชิญนะโยมเนาะ เชิญไปรับ ทำบุญทำทานด้วยกัน ไปได้เลยตอนนี้นะ ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ ด้านสังฆทานก็ยังว่างอยู่นะ ทำบุญผ้าไตรจีวรก็ยังได้อยู่ทำบุญโลงศพซื้อที่ดินถวายวัดเพื่อเป็นพุทธบูชา ตารางวาละ1 บาทตารางวาละ1 บาทนะโยมเนาะ เชิญญาติโยมท่านใดจะติดพระป่าลอยฟ้า100 บาทได้ชุดหนึ่งองค์เชิญจ้ะ
อันนี้เป็นศาลา ของหลวงพ่อโตนะครับ
โยมพ่อโยมแม่โยมพี่โยมน้อง โยมป้าโยมอาโยมตาโยมยาย
ก็มีคนเข้าไปกราบไหว้กันเยอะแยะเลยครับเดี๋ยวเดินเข้าไปดูกันครับ
ถ้าติด1 บาท ถ้าติด100 บาทนะโยมเนาะรองนายกสุภาวีปาสีให้เลยในองค์นั่นห้อยคอได้เลยไม่ต้องเป็นห่วงญาติโยมท่านใดจะไปเข้าไปดูลิเกก็รีบนะโยมเนาะตอนนี้ผู้เด็กกบรอญาติโยมอยู่ที่นั่งหมดหรือยังนะแต่ที่ประกาศว่าที่นั่งเก้าอี้ตัวละ50 บาทตอนนี้หมดแล้วก็ไม่แน่ใจนะ ถ้าญาติโยมไม่ไปเสียดายเลยเพราะว่า ทองหล่อพวกนางรำก็มาแจ้งภูมิมาจากสอนรามน้ำเพชรนั่นแหละเล่นก็ไปขายกันแต่ว่ายังไม่มีที่สิทธิ์หาเท่านั้นแหละเราจะรู้กัน ราคาก็เหมือนกันเรื่องราวของแต่ละนี้ก็ไปดูได้เลย ลิเก ตอนนี้นะดูให้แล้วเนี่ยโอ้โห ต้องรีบเพราะว่าถ้าไม่รีบก็จะหมดแล้วนะที่เรา ไม่อยากเสียเวลา ไป ไม่รีบนะ ก็รีบเลย ศรัทธา ไม่มีที่ ลิเก
เดี๋ยวมาทำบุญบริจาคค่าน้ำค่าไฟกันครับ จะมีน้อยก็ให้น้อยนะ มีเท่าไหร่ก็ให้ได้นะฮะตามกำลังศรัทธานะครับ
เชิญญาติโยมเนาะไปดูแลไปดูคณะลิเกกันถ้าไม่ติดภารกิจ ไม่ติดธุรกิจการงานใดๆไม่ต้องรีบนอนหรอกนะพรุ่งนี้เป็นวันหยุดราชการเป็นวันอาทิตย์นะเป็นวันพระใหญ่นะเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนกันมาทำบุญพรุ่งนี้ก็เหมือนเดิมวันสุดท้ายวันนี้เป็นวันรองสุดท้ายคุณโยมพ่อโยมแม่โยมพี่โยมน้องก็อย่าลืมนะ มากัน ที่วัดใหม่แห่งนี้ก็มาทำบุญด้วยกันนะ เชิญชวนกันมา ญาติโยมที่มา ตอนนี้ก็ เริ่มจะหมดแล้วนะบัตรการกุศลเนี่ยผอ.แล้วก็มันคณะครูโรงเรียนมัธยมวัดใหม่เขียนไม่ทันแล้วจะหมดแล้วนะ ก็ขออนุญาตโยมแม่สร้อยอุ่นใจจำปีนามสกุล ณัฐวัฒน์ แสนสง ก็เป็นเจ้าภาพทำบุญมา 1,560 บาทก็ขออนุโมทนาคุณแม่สร้อยอุ่นใจ
ส่วนมากจะเป็นของทอดนะของทอดเยอะ ลูกชิ้นนะเยอะแยะเลยครับ
คุณจำปีจากสกุล คุณณัฐวัฒน์แสนสง ก็ทำบุญมา 1,500 บาทก็ขออนุโมทนาด้วยนะ ขอโชคดีเฮงๆ ขอสุขภาพแข็งแรงนะ ญาติโยมท่านใดที่มาแล้วยังไม่ได้ซื้อบัตรการกุศลก็ต้องรีบนะโยมเนาะเวลามันหมดแล้วเสียดาย เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะลุ้นรางวัลและเวลาตอน 22 นาฬิกาหรือ 4 ทุ่ม ก็จะมานั่งชมหน้าเวทีศาลานี่แหละรางวัลเราไม่ให้เหลือ ไม่ให้เหลือเลยออกให้หมด ยังมีรางวัลชมเชยอีกนะเอาร่วมมา10 อัน รางวัล ทุกเลยเขาบอกว่า เพราะนั้นญาติโยมนั้นรางวัลเยอะ บัตรการกุศลใบละ20 บาทนะซื้อเลยโยมเนาะนะเก็บใส่ตู้ไว้นะแล้วพรุ่งนี้ก็จะเอาเทเข้าไปในกล่องนั่นน่ะนะที่หมุนอยู่นั่นน่ะ เพราะนั้นก็ ต้องรีบแล้วนะชักช้าไม่ได้เลยโยมนะหมดก็หมดเลยต้องรีบแล้วคุณโยมจ้าโยมจ๋า
ลูกชิ้นปิ้งครับ
ญาติโยมท่านใดยังไม่ซื้อก็ต้องไปรีบซื้อญาติโยมท่านใดมาแล้วก็อย่าลืมนะทิพยาพุทธ ที่ผามาลิมาลัย ดอกไม้ธูปเทียนทองนะ
ไม่ให้
โพเงินและโพทองโพจำลองบูชาพ่อบูชาแม่
ที่เคยทำไม่ดีก็อยากให้เธอประทานอภัยนะเพราะตอนนี้หัวใจมันเจ็บจนเจียนตายละอยากให้เธอได้ไปซะได้จากคนที่ดีนะเธอก็ไม่ต้องคิดว่าเธอนั้นดีที่สุดละ
ดอกไม้ธูปเทียนทองก็ไปปิดทอง พระศักดิ์สิทธิ์ห้าพี่น้องในวิหารเข้าไปได้ ในได้เลย เนี่ย ตามกำลังศรัทธา ถ้าทำบุญในวันนี้จะโชคดีมีโชค วันนี้โชคดีมีชัยบรรดาโยมพ่อโยมแม่โยมพี่โยมน้องที่เดินกันมาแล้วก็เดินกันไปณสถานที่อย่างนี้บัดนี้เวลาเป็นเวลา เงินเวลาทองแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย การเวลานั้นมันล่วงเลยไปล่วงเลยไป
ของดองครับผลไม้ดอง
เรามาตั้งจิตตั้งใจเสียให้ดีทำบุญในวันนี้จะได้มั่งมีในวันหน้า ถ้าทำบุญแล้วใจสว่างจะได้ทุกอย่างในโลกานะก็เชิญนะขอให้โชคดีมีชัยทั้งไปและกลับขอให้โชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับและทั้งไปโชคดีนะก็เรียนเชิญมาได้เลยญาติโยมเนาะ เพราะฉะนั้นญาติโยมอยู่ให้มีแรงความเจ็บก็อย่าได้มีความไข้ก็อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมั่งมีทุกคน อีกทั้งความจนก็ จงอย่าได้เกิดมี ขอให้มีฤทธิ์ดังพระโมคคัลลานะ ให้มีปัญญาดังพระสารีบุตรให้มีผิวพรรณผ่องใสเหมือนนางวิสาขา ขอให้รวยขอให้รวย ขอให้สวยกว่าเก่าขอให้สาวกว่าเดิมนะขอให้มีเงินไปฝากแบงค์ ทั้งหน้าแล้งเล่นหน้าฝนต่อไปก็ขอให้มีรถยนต์เรือยนต์แถมพวงมาลัยเลี่ยมทองซะด้วยนะ รวยไม่บรรยะบรรยังจริงๆรวย สะให้เข็ดเลยเหมือนดังนักร้องยุ้ยญาติเยอะจะร้องว่านักร้องบอก ญาติโยมท่านใดที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรการกุศลก็ต้องรีบแล้วนะ ถ้ามันหมดเสียดายเลยทองคำ1 บาท 3ไม่ต้องเป็นห่วงโยมถ้า เขาถูกรางวัลเขาจะโทรตามโทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ของคุณโยมนะอย่าไปเขียนผิดนะ ไปเจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วเนี่ยแต่ลำบากใจเลย
preset เอาแค่2 ตัวพอ
พระโทรไปหาเนี่ยโยมถูกรางวัลที่หนึ่ง
preset เอาแค่2 ตัวพอ
ทองคำใช่ไหมคอลเซ็นเตอร์อยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบอ่ะ
ทดสอบ one ทดสอบ one test หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า
เพราะ นั้น เขียนเบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนอย่าไป
หก
ดูเลขนะดูหน้าดูหลัง
เจ็ดแปดเก้า ทดสอบ one test หนึ่ง
นะเพราะฉะนั้นจะได้โทรตามจะได้ติดตาม
ทดสอบ one test หนึ่งโอเคพี่ อันนี้แหละพอแล้ว
เพราะฉะนั้นก็ถ้าออกมาแล้วไม่ต้องเป็นห่วง พระจะโทรตามญาติโยมว่าอยู่ที่ใกล้ที่ไกลถ้าอยู่ในงานก็เอารับในงานพรุ่งนี้เลยถ้าไม่ได้มาในงานพรุ่งนี้อยู่บ้านก็พระจะโทร
ทดสอบว่าจีจีทดสอบ
ระบายสีดินน้ำมัน
จี
ระบายสีปูนปั้นนะ
จี ทดสอบว่า
กิจกรรมครอบครัว
จี
ส่วนข้างหน้าเราเนี่ยเป็น
ทดสอบว่าเทสหนึ่งตัวหนึ่งสองสามสี่ห้า
ลิเกนะ ทองหยอดลูกนารายณ์นะวันนี้มีแสดงที่วัดใหม่นะ
หกเจ็ดแปดเก้า ทดสอบ เบาลงหน่อยพี่แป๊บ ทดสอบว่าจีจีทดสอบ A A G ทดสอบ ทดสอบว่าเช็ดหนึ่ง
บรรยากาศงานประจำปีก็จะประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมเดี๋ยวจะ
แล้วหนึ่งโอเคของผมพอแล้ว
พาเพื่อนๆนะเดินไปดู อะไรต่างๆสวยๆงามๆนะไว้โอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็
อันนี้ของพี่ไฟพี่
กดติดตามไปด้วยครับผม สวัสดีครับ